วันนี้ก็เสนอเมนูง่ายๆนะคะ ไข่ทอด ทอดไข่ ใส่หอม ใส่หอมใส่ต้นหอมค่ะ เมนูง่ายๆง่ายๆสุดๆนะคะ เนี่ยกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลาทูหน้างอค่ะ ทอดปลาทูหน้างอ แล้วก็เดี๋ยวทำพริกน้ำปลาก็พอแล้วค่ะ ง่ายๆนะจ๊ะ น้ำมันร้อนก็เอาใส่ลงไปเลยจ้ะ ทอดง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายง่ายสุดนะคะ ทอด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  ทอดไข่ เมนูง่ายๆ เมนูง่ายง่าย คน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 มันก่อน นี่ คนคนมันก่อนให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่คนคนกวนกวนมาเลย ก็รอให้มันเหลือง ให้มันเหลืองก่อน เดี๋ยวกลับมา ไม่ต้องให้มันเป็นแผ่นก็ได้ค่ะ แบบไหนก็ได้ตามใจเราที่เราจะทำนะคะ นี่เมนูง่ายๆ ทอดไข่ ทอดไข่นะคะ เหลืองแล้วค่ะทุกคนหอมหอมข้าวสวยร้อนๆพริกน้ำปลา ก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับตอนเช้านี้ เมนูต่อไปก็ทอดปลาทูหน้างอนะคะ ปลาทูหน้างอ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 จ้า เดี๋ยวก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ทำน้ำพริกน้ำปลาแค่นี้ก็พอละ อันนี้ไข่ ก็เรียบร้อยแล้ว ไข่ก็หอมแล้วนะคะ ก็เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วปลาทูหน้างอ เหลืองแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะตักขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ไปกินข้าวกินยานะจ๊ะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปง่ายๆ คลิปนิดเดียว สวัสดีจ้า